ได้ปะล่ะ
ลูกเณร ตั้งแต่ฉัน ภัตตาหารเสร็จ ลงไปแล้วก็ ล้างบาตร ห่มจีวรไว้ แล้วก็มา ทำอะไร กรรมฐาน357แล้วก็จะแจก ขันยอดนักสู้ ขันยอดนักสู้นี่วันนี้เวลาตักอาหารยังมีบางรูปเอาถ้วยมา เวลาขนมหวานก่อนนี่ใส่นี่นะน้ำปานะมีตรงนี้ รับน้ำปานะต่อไปจะเป็นนี่ เรียกว่าขันยอดนักสู้นะตอนนี้ทุกรูปจะมีแล้วก็แจกวันนี้ ต้องรีบมา รับแจก แล้วก็ หลวงพ่อปาจิตมันจะแจก คนที่อยู่เมื่อคืนก็คงรู้แล้วขันยอดนักสู้คืออะไร แต่ที่กลับบ้าน เมื่อวานกลับ60 กว่ารูปหลวงพ่อเช็คดูแล้ว แต่ว่าหรือว่ายังกลับมาไม่หมดบอกกลุ่มขันติ หรือป่วยบ่ สันเลยน้อยสันเลย